จำไว้ใส่บาตรจนขันทะลุยังไม่เท่าทำหนึ่งสิ่งนี้เพียงครั้งเดียว สวัสดีครับท่านผู้ฟังพบกันทางช่องไร้สาระกันอีกเช่นเคยครับ วันนี้มีเรื่องราวดีๆมาฝากท่านผู้ฟังกันอีกเช่นเคยครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะครับ ใส่บาตรจนขันทะลุยังไม่เท่าทำหนึ่งสิ่งนี้เพียงครั้งเดียว ท่านผู้ฟังครับ หลวงปู่ดูได้ให้ความสำคัญในเรื่องของการปฏิบัติบูชามาก เนื่องจากประโยชน์ที่จะได้รับในขณะที่ปฏิบัติสมาธินั้นได้บุญพร้อมถึงองค์สามคือทานศีลและภาวนา หลวงปู่ท่านเคยพูดเสมอว่าอุปัชฌาย์ข้าหลวงปู่กลั่นสอนว่าภาวนาได้เห็นแสงสว่างเท่าปลายหัวไม้ขีดชั่วประเดี๋ยวประดาวเท่าช้างกระดิกหูงูแลบลิ้นยังมีอานิสงส์มากกว่าตักบาตรจนขันลงหินทะลุท่านจะพูดคอยให้กำลังใจอยู่บ่อยๆว่ามันทำเข้าไว้มันทำเข้าไว้ต่อไปจะได้เป็นที่พึ่งภายภาคหน้าเกี่ยวกับการให้ทานมีกล่าวไว้ในพระสูตรว่าด้วยเรื่องของการให้ทานนับตั้งแต่การให้ทานกับเดรัจฉาน100 ครั้งไม่เท่ากับการให้ทานกับคนธรรมดา1 ครั้งให้ทานกับคนธรรมดา100 ครั้งไม่เท่ากับการให้ทานกับมนุษย์ที่มีศีล1 ครั้งให้ทานผู้มีศีล100 ครั้งไม่เท่ากับให้ทานพระอริยสงฆ์ขั้นโสดาบันเพียง1 ครั้งเรื่อยๆมาจนถึงให้ทานแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า100 ครั้งไม่เท่ากับถวายสังฆทาน1 ครั้งโดยมีพระพุทธเจ้าเป็นประธานและการถวายสังฆทาน100 ครั้งไม่เท่ากับถวายวิหารถวายอุโบสถเพียง1 ครั้งแต่ถึงจะถวายวิหารทานไว้มากมายถึง100 ครั้งอานิสงส์ก็ยังไม่เท่ากับการเจริญเมตตาจิตเจริญภาวนาได้แสงสว่างเพียงเท่าช้างกระดิกหู งูแลบลิ้นเพียงครั้งเดียว ถ้าจะมีผู้แย่ว่าขณะนั่งสมาธิไม่มีการให้ทาน ขอตอบว่าทานในขณะปฏิบัติสมาธิเป็นทานอันยิ่งใหญ่ คืออภัยทาน เพราะในเวลาที่เราโกรธอาฆาตพยาบาทใครก็ตาม เราต้องให้อภัย มิเช่นนั้นแล้วสมาธิจะไม่เกิดขึ้น ดังนั้นเราต้องมีเมตตาธรรมบังเกิดขึ้น จุดประสงค์ของพระพุทธเจ้าเกี่ยวกับการให้ทานนี้ก็เพื่อลดความเห็นแก่ตัวนั่นเอง มิใช่เป็นการให้ทานเพื่อหวังผลตอบแทนอย่างเลอเลิศ เพราะจะกลายเป็นผู้โลภบุญ หลวงปู่ทวดเคยให้คำจำกัดความของบุญกับอาจารย์สุภรัตน์ไว้ว่า บุญคือความสบายใจ ก่อนทำสบายใจ ขณะทำสบายใจ ทำแล้วสบายใจ คิดถึงทีไร สบายใจทุกที เรื่องของศีลนั้นในขณะที่ปฏิบัติเราจะเป็นผู้มีศีลอย่างสมบูรณ์ เนื่องจากได้สมาทานศีลและมีเจตนาที่รักษาศีลเรียบร้อยแล้ว ถึงแม้บางท่านจะภาวนาเลยก็ย่อมมีศีลอยู่กับใจ ศีลโดยแท้คือภาวะปกติของใจที่ไม่กระเพื่อมไปตามอำนาจกิเลส เรียกว่าศีลใจก็ไม่ผิด เพราะว่าเราไม่ได้ไปผิดศีลข้อใดในขณะนั้น ตั้งแต่การฆ่าสัตว์ การลักทรัพย์ การประพฤติผิดในกาม เป็นต้น เมื่อเรามีศีลบังเกิดขึ้น อานิสงส์ของศีลย่อมทำให้เรามีความสุข มีชีวิตอยู่ก็มีความสุข แม้ตายไปแล้วก็มีสุคติเป็นที่หวังอย่างแน่นอน สำหรับการภาวนามีจุดประสงค์เพื่อให้จิตใจเกิดความสงบ มีสมาธิ มีการบริกรรม ไม่ว่าสัมมาอรหัง พุทโธ หรือพุทธัง ธัมมัง สังฆัง ต่างก็มุ่งหวังให้จิตเป็นสิ่งเหนี่ยวนำ หรือได้ทำงานในสิ่งที่ดี เนื่องจากสภาพของจิตมักจะอยู่ไม่นิ่ง เหมือนลิง มีอาการซุกซน คิดโน่นคิดนี่ ไม่มีสมาธิ ผู้ปฏิบัติจึงต้องอาศัยคำภาวนา ผูกจิตเอาไว้ไม่ให้วอกแวกไปทางอื่นเมื่อมีสมาธิอยู่กับคำภาวนาจนจิตเกิดความสงบหรือบังเกิดแสงสว่างขึ้นจึงมีอานิสงส์พร้อมกันในเวลาเดียวกันเป็นการรวมตัวของบุญที่กระทำขึ้นจึงมีอานิสงส์มากกว่าการตักบาตรหรือการทำทานเพียงอย่างเดียวดังนั้นการปฏิบัติสมาธิหรือการภาวนาดังที่หลวงปู่กล่าวไว้จึงเป็นการสร้างบารมีอย่างดียิ่งอันให้ประโยชน์กับตนเองทั้งปัจจุบันและภายภาคหน้าอย่างแน่นอนท่านผู้ฟังครับปฏิปทาอันน่าเลื่อมใส ของหลวงปู่ดูพรหมปัญโยแห่งวัดสะแกหลวงปู่ท่านจะเน้นการเจริญกรรมฐานเช่นเดียวกับพระกรรมฐานทั้งหลายดังนั้นท่านจึงสรรเสริญการรักษาความสงบเงียบของสถานที่เพื่อให้เอื้อต่อการเจริญกรรมฐานหลวงปู่ท่านไม่รับกิจนิมนต์ออกนอกวัดเพื่อจะได้สงเคราะห์ผู้ที่มาจากที่ไกล หรือที่ไหนๆเมื่อมาถึงวัดสะแกแล้วมั่นใจได้ว่าจะได้พบหลวงปู่แน่นอนหลวงปู่ท่านใช้วัตถุมงคลดึงดูดคนให้ใกล้พระพุทธศาสนาแต่หากใครหมกมุ่นวัตถุมงคลเกินพอดีท่านจะปรามว่าพระของข้าองค์เดียวก็พอปฏิบัติให้จริงรวมทั้งให้สิทธิ์ต่อยอดความดีด้วยการเจริญกรรมฐานให้เข้าถึงพระในตัวเององค์หลวงปู่ดูท่านสอนให้ยึดพระพุทธเจ้ายึดพระธรรมแต่ไม่ให้ยึดติดตัวท่านท่านไม่เคยดึงดูดศรัทธาญาติโยมด้วยการอ้างความสัมพันธ์ในอดีตชาติอย่างมากก็มีเพียงคำพูดกลางๆว่าหากไม่เคยเจอกันมาก่อนก็คงไม่มาถึงวัดสะแก ท่านผู้ฟังครับธรรมะพื้นฐานที่องค์หลวงปู่ดูพรหมปัญโย ได้ฝากไว้ ได้แก่ความกตัญญู ท่านไม่ให้สิทธิ์ขวนขวายกราบพระนอกบ้านจนมองข้าม พระในบ้านคือพ่อแม่ ตลอดถึงการรู้จักทำความดีอย่างถูกกาลเทศะ และให้มีความสันโดษใฝ่ดี มิใช่ใฝ่ละโมบอยากร่ำอยากรวย แต่ให้ใช้ชีวิตอย่างพอเพียงและเพียงพอ ชีวิตก็จะมีแต่ความสงบร่มเย็นอย่างแน่นอน